หนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมากคือการล่าจระเข้ เราจะไปลองล่าจระเข้ด้วยกัน ต้องตีผ่านหัวมัน
จะโดนแล้วจะโดนแล้ว
นี่ครับ โอ้เบ็ดขาดเลยครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
One, two, one, two.
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาเดี๋ยว
Yeah.
Close and then drift together.
Yeah.
Okay. ตอนนี้ก็คือจะเป็นการลอยลำพร้อมกับเหยื่อสดก็คือเรือกับเหยื่อลอยไปด้วยกันเลยไหลไปด้วยกันเป็นธรรมชาติ
ในระหว่างที่พี่นั่งรอนะครับก็ได้นั่งพูดคุยกับไตไปไตบอกว่าแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยมันมีสัตว์ดุร้ายอาศัยอยู่นะครับ มันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็น่าจะได้เห็นตัวมันนะครับมันเลยทำให้พี่เนี่ยอยากจะพบกับมันไวๆแต่พอพูดคุยกันอยู่อยู่ๆก็เหมือนกับมีปลามากินเบ็ดครับทุกคน
The fish.
This is Dorado strong.
Dorado.
Yeah.
เมื่อกี้เห็นเบ็ดกระดิกตึกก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 ็เลยถามเขาว่าปลาตอดหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นโดราโดไม่มีหรอกตอดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโดราโด strong มากแข็งแรงมาก น่าจะเป็นปลาเหยื่อของเรา น้องปลาซักเกอร์ โอเค
ตอนนี้พี่กับไตนะครับก็เลือกที่จะขึ้นมารอชาวแก๊งกันบนเกาะนะครับเหนื่อยมากแล้วเผื่อว่าจะพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีใครมาเลยนะครับพี่ก็เลยลองตกปลาดูจากพื้นดินเลยเฝ้าเบ็ดครับเพื่อจะไม่ให้เสียโอกาส
เสียสไตล์แล้วครับ แก๊งที่เหลือก็เป็นนักตกปลาแบบสายขยันครับ เราเป็นนักตกปลาแบบ entertain สาย entertain นี่คือ 11 โมง พามา ปูเตียงเปแล้ว แล้วก็เฝ้าเบ็ด เบ็ดอยู่ตรงนู้นก็ยังอยู่ในระยะอยู่ ถ้าเกิดว่าปลากินมันก็จะวิ่งตืดแต่ว่าอย่างน้อยตรงนี้เราสามารถที่จะพักผ่อนได้แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆคงมาทานข้าวกันประมาณ ไม่รู้วันนี้นัดกันบ่ายโมงหรือเที่ยง โอ้ yes
ตอนนี้พี่มานอนแบบชิลๆเลยนะครับผมเฝ้าเบ็ดที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับจากอากาศที่มันแบบร้อนๆกลางแม่น้ำเนี่ยพอได้เข้ามาพักใต้ร่มไม้มันทำให้พี่เนี่ยเผลอหลับครับผม
ใช่ป่าวะ
และในความชะล่าใจของพี่เนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ
Dorado again Dorado อีกแล้ว โอ้ มาดูเบ็ดดิ ขาดเลย No piranha? No. Dorado big too big Dorado สองตัวใหญ่แล้ว My God เราดูเบ็ดได้ไหม โดราโดใหญ่เบ็ดขาดเลยครับ ถ้าเบ็ดขาดนี่ต้องมี 10-20 กิโลโอ้โห
KHK Shoes วางขายแล้วในบิ๊กซีสาขาใหญ่ทั่วประเทศ รอบนี้พี่ไม่นอนแล้วครับทุกคน คือพี่มานั่งเฝ้าตากแดดเฝ้าเบ็ดเลยครับผม มาดูซิว่ามือพี่เนี่ยกับปลาโดราโดทองคำใครมันจะไวกว่ากันครับ นั่งตากแดดอยู่สักพักหนึ่งไม่มีอะไรมาดมเหยื่อกูเลยครับ
เรารู้เคล็ดลับและสำหรับการตกโดราโด เมื่อกี้ลูเซียโน่เขาบอกว่า โอเค ถ้าอยากตกโดราโดได้ กูต้องไปนอน I sleep every time หัวแตะหมอนปุ๊บแม่งปลาแดกทุกที พอนั่งเฝ้าอยู่ นานแม่งไม่แตะเลย
ช่างแม่งแล้วไปกินข้าวเติมพลังดีกว่า
Gracias
กินแล้วนะครับ กินข้าวเที่ยงกันครับทุกคน
มากินดีกว่า เลมอน อร่อยมาก ที่นี่อาร์เจนตินาอาหารอร่อยทุกวันอ่ะ Gracias señor อันนี้แม่เขาเป็นคนหมักเองนะครับ เป็นคนดองเอง อร่อยมาก เป็น eggplant หรือว่าเป็นมะเขือม่วงใช่ไหมครับ เช่นเคยนะครับ เราก็กินข้าวแล้วก็พักกันยาวๆ มีนอนพักผ่อนนี่ก็4 โมงกว่าแล้ว คือคนที่นี่เขาจะไม่ทำงานตอนกลางวันกันจริงๆ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายบุคลากร น้องไอซ์จะมาตกอยู่กับเรือเราด้วย Good luck guys Adios
ขอสรุปผลประกอบการวันนี้ให้นะครับผมไม่ได้หาอะไรเลยครับผมตกอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางขยับหมายนะครับแต่อยู่ๆเนี่ยสเปนเซอร์ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยภูมิฉันเจอสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วอยากจะมาลองวัดพลังกับมันดูไหมพี่รับสายปั๊บดิ่งตามไปหาสเปนเซอร์เลยครับ
โอเคครับทุกคนครับ ไอตัวปลาเนี่ยมันยากแต่เราพยายามอยู่แล้วเหลืออีกวันนึงแต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมากคือเราจะไปลองล่าจระเข้ด้วยกัน
เราจะค่อยๆไปเรือเบาๆนะครับ เข้าไปหาเขาบอกมีจระเข้อยู่ 5 ตัว อยากรู้เหมือนกันว่าพิธีทำยังไง เพราะว่าพี่เองก็ไม่เคย ตอนแรกอยากทำให้ FC ดูเขาบอกอันตรายมาก ถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยมือหายไปได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเขาก็ได้นันดีเลยครับ เนี่ยไม่รู้เห็นอุปกรณ์เขาไหมเขาเป็น ตะขอ3ทางใหญ่ที่เราดูที่เราให้เราดูเมื่อวาน เนี่ยหัวขึ้นมาแล้ว หัวขึ้นมาแล้ว โอ้ เนี่ยต้องตีผ่านหัวมัน ผ่านละ แล้วถ้าติดปุ๊บเขาจะงัดเลย เขาเรียกว่าเทคนิคเรียกว่า snag นะครับ snag ก็คือ พยายามหาตัวจระเข้อยู่ในน้ำแล้วเกี่ยวตัวโดนเขา หนังเขาเหนียวมากไม่สามารถที่จะเจาะทะลุหนังเขาได้ แต่เนี้ยคือเราต้องไล่เอา ตะขอยักษ์เนี่ยกวาดไปตามน้ำเรื่อยๆเรารู้อยู่ตรงนี้เขาบอกมีอยู่ 4-5 ตัว ต้องรอให้จังหวะมันหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันตกใจมันดำไปใต้น้ำมีตัวเล็กขึ้นตรงนู้นแต่ว่าเล็กมาก There's a baby one that's popped his head up over there, I think. อยากได้ตัวใหญ่เขาอยากได้ตัวใหญ่ตรงนี้มากกว่า How big do you think this one is? 8 feet? โอ้โห ตัวนี้8ฟุตนะทุกคนใหญ่มาก8ฟุตนี่น่ามี2 เมตรครึ่งนะ ยาวเกือบเท่าเรือ ต้องมีสัก200กว่าโล Baby croc โอ้โหเนี่ยตัวลูกโดนแน่ ติดดินอยู่ติดโคลน แต่ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวเล็กโดนแน่
Perfect line.
Perfect lane, perfect line. โอ้จะโดนแล้วจะโดนแล้ว almost almost จะโดนแล้ว ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นตัวจระเข้ โอ้ โอ้โหมันพยายามกินเบ็ดว่ะมันพยายามกินเบ็ด He's not scared of anything. ไอ้นี่ตัวเล็กมาก จะเกี่ยวหัวแล้วใกล้แล้ว ลายนี้อาจจะโดน โอ้จะโดนแล้วจะโดนแล้ว โอ้ He tried to eat it again.
Yes.
He tried to eat. ไอ้เหี้ยมันไม่กลัวมันวิ่งเข้าไปกัดเลย ถ้าเกิดว่าเกี่ยวโดนปากเขาจะไม่ได้ตัวนะครับ ต้องเกี่ยวโดนหลัง
Pincho loco.
โอ้ โดนหัวเลย He got him. โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วจระเข้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว Is it big? Yeah. นี่ครับ เตรียมอุปกรณ์ครับ ตกได้ตัวนี้ครับทุกคน ตกได้ตัวนี้ครับ
Drone.
Oh shit. ดำน้ำแล้ว ไปแล้ว เอาแล้วใหญ่ไหมเนี่ย Where's your mommy?
โอ้เกี่ยวแขน เอาเรื่องแล้วเนี่ย
Somalia
นั่นแล้วนะของพี่ตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องมาดูเทคนิคในการคล้องเขานะ ต้องใช้เชือก โอ้นี่เกี่ยวแค่ใต้คางเขานิดเดียวนะ หลุดมีโอกาสหลุดอยู่นะเนี่ย ต้องเอาห่วงครอบปากเขานะครับ โอ้ย โอ้โห ไม่เล็กนะ นี่แหละครับ You got him? โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อู้ โอ้โห โอ้โห แรงแม่ง หลุดเหรอ เชือกหลุด Got him. โดนแล้วโดนแล้ว
We own a crocodile.
Holy damn fuckaroni. <laughs>
He venido a pescar hoy.
Crazy American. Okay, how do we do this?
You put your butt here.
How heavy do you think?
Oh.
เอา crocodile นะครับ มากับ Crazy Americans นะครับนี่ก็คือ Spencer วันนี้ก็คือมากับ Spencer นะครับเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสัตว์น้ำเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ ก็แสดงสอนวิธีการจับจระเข้ตอนแรกเห็นตาเนี่ยนึกว่า 2-3 กิโล แล้วพอมาเจอตัวจริงขึ้นมาตัวนี้ดีไม่ดีน่าจะมีสัก 60 กิโลได้นะครับ 6 ฟุตครึ่ง ใหญ่มาก Mama is here นั่นแม่อยู่นู่น Big Mama is here ไปไอซ์ Mama is here แม่มาเร็วๆไอซ์ go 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 โอเค release release Let Spencer do it. ให้ Spencer จัดการก่อน
Hey, we gotta let this guy in.
เอาดู ทุกคนดูหนังเขาใกล้ๆครับ
So we got a rotator that way.
มาดูหนังเขานะครับไอเนี้ยไม่มีอะไรทะลุหนังเขาได้เลยดูแววตาเขา โอ้โหเย้มีมอเตอร์ไซค์เนี่ย มาดูการปล่อยก่อน
No, for sure. I got her back leg too. I can release.
One. Well done, boys.
Want to get that one?
Hey, well done, boys. สุดยอดสเปนเซอร์นะครับ กับ crocodile ประมาณเกือบ7 ฟุต เสียดายแม่งเมื่อกี้ แม่มาอยากได้แต่ว่าเลยไม่มีเวลาพี่อยากจะแบบเข้ามาดูตัวหนังตัวอะไรของเขานะครับ หนังเขาสวยจริงๆก็ไม่แปลกที่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลในโลกของแฟชั่น แต่อยากได้แม่ หัวลูกหัวแค่เนี้ย
That you could have done it
หัวแม่หัวเท่านี้
without knowing how to do it.
ดีไม่ดียาวกว่าเรือ โอ้โห นี่ทุกคนมาดูเหล็กที่เขากัดนะครับเขากัดเข้าไปจนทะลุเหล็กเลย นี่รอยฟันเหล็กคือทะลุนะครับ อย่าคิดเลยว่ามือจะเป็นยังไง โอเคครับก็เราไม่ได้ในสิ่งเราต้องการนะครับ แต่ว่าเรามากันหลายวันแล้วพี่ขอปิด EP นี้ด้วยจระเข้ตัวนี้กันเลยกันนะครับ นี่คือ EP 2 ของอาร์เจนตินาวันพรุ่งนี้เหลือวันสุดท้ายแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เทปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะออกมาใหม่ ล่าทองคำแท่งแห่งอเมซอนนะครับนั่นก็คือ Golden Dorado แห่งแม่น้ำพานาราอาร์เจนตินานั่นเองโอเค แล้วก็ฝากติดตามน้องชายพี่ด้วยครับน้องไอซ์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ทำโซเชียลแล้วไอซ์มุมอร่อย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นตามเพจตาม IG ให้กันเลยกันนะครับ ส่วนพี่ตั้มก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูโดราโดจริงๆ พี่ตั้มตกได้แล้วก็ไปดูในช่องของพี่ตั้มนะครับ ได้มา 2 ตัวแล้ว แล้วก็ขอบคุณไกด์เราด้วยครับลูเซียโน Thank you for this today. Tomorrow we hunt again, but today finished. Yeah. โอเค มากลับบ้านทุกคน บ๊ายบาย Adios amigo.
Goodbye. Goodbye.
เขาจะเอาตัวแม่ 8 ฟุตไอ้เหี้ยยาวเกือบเท่าเรือ ยาวเกือบเท่าพี่เลยครับน้องๆ ให้เขามา snag ไปเราดีกว่านะ อาจจะไม่มีโอกาสดึงขึ้นมาได้ เบ็ดทาง เบ็ดทาง
เบ็ดง้าง
เบ็ดง้างแล้วก็เรือจม
Hit her and she's
หนังหนา